อ่าคุยเรื่องรักให้พออิจฉากันแต่พองามทีนี้เราก็จะไปเยี่ยมคนป่วยกัน Nat ศักดาทรนะคะ เหตุผลเกิดจากการที่พักผ่อนน้อยทำงานหนักค่ะ อาการก็คือจะมีการชาที่ใบหน้านะคะ และปากเบี้ยวด้วย
ไม่อะก็ก็ให้มันอยู่
เพิ่งหายจากอาการกระดูกสันหลังข้อที่ห้าร้าวไปไม่ทันไรนะคะหนุ่ม Nat ศักดาทรก็มาเจอโรคใหม่เล่นงานคือ
มันโอเค เราก็คิดว่ามันไม่ใช่แน่เลยยังทวิตบอกคนเลยว่าควรรักษา
Bell's palsy ซึ่งเป็นโรคเดียวกับที่สาวพลอยเชอร์มานกำลังเผชิญอยู่ค่ะ โดยหนุ่ม Nat นะคะก็มีอาการกล้ามเนื้อใบหน้าซีกขวาอ่อนแรง
มาวันนั้น ก็นึกว่าคงเกี่ยวอะไรกับที่เราทำฟัน
เนื่องจากโหมงานหนัก
ไปมา
จนต้องพักงานชั่วคราวเพื่อรักษาอาการป่วยให้หายดีซะก่อนค่ะ
มันเริ่มแบบว่า อะไรนะ เริ่มเริ่ม ช่วงนี้ก็คือต้องทำการรักษาทั้งกินยากินยานี่มีเยอะมากทั้งสเตียรอยด์ทั้งยาบำรุงประสาทวิตามินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ไปทำกายภาพที่หน้าซึ่งทำการทำกายภาพที่หน้านี่จะมีขั้นตอนเยอะมากในแต่ละวันคือมันจะมีเอาหมอนความร้อนมาลองแล้วก็ทำกระตุ้นไฟฟ้าอัลตราซาวด์อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทำเอ็กซ์ไซส์ที่หน้านวดนวดหน้าแล้วเราก็ต้องกลับมาทำเองที่บ้านด้วยหมั่นทำให้เหมือนแบบว่ามันได้ฝึกกล้ามเนื้อตรงนี้อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีฝังเข็มหมอบอก
งานนี้หนุ่ม Nat ก็ยังฝากบอกไปถึงดาราอีกหลายๆคนให้หันมาใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องป่วยด้วยโรคนี้เป็นรายต่อไป
ก็หวังว่าคงไม่เกินเดือนนึงก็งงเหมือนกันว่าทำไมหลายๆคนมาเป็นช่วงเดียวกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นเหมือน เหมือนสิ่งเตือนใจให้หลายๆคนในวงการนะเนาะว่าเออบางทีเราเราทำงานอะไรเงี้ยเราเราก็นึกว่าเราไหวเราทำได้อะไรเงี้ยครับแต่ บางทีโรคมันก็เล่นงานเราโดยเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยบางทีทั้งที่เราคิดว่าเอ้ยเราเราเราก็อดหลับอดนอนบ่อยนี่นะไม่เห็นเป็นไรแต่มาวันหนึ่งมันอาจจะถึงขีดที่มันจำกัดแล้วแบบว่าก็โดนเล่นงานได้ง่ายๆครับแล้วก็จะต้องมานั่งรักษาตัวเป็นเดือนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้
โดยหนุ่ม Nat ยืนยันว่าอัลบั้มชุดใหม่จะวางแผงประมาณปลายเดือนนี้ตามกำหนดเดิม รวมทั้งจะยังไปโชว์พลังเสียงในละครเวที Fame The Musical ที่จะเปิดมาในเดือนหน้า ไม่ให้คนที่ซื้อตั๋วไปแล้วต้องผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
โอ้นี่มันเป็นโรคยอดฮิตในหมู่ดาราหรือไงไม่รู้นะเป็นกันเยอะจัง ดูแล้วรู้สึกรักการพักผ่อนขึ้นมาเลยทีเดียว น้อง Nat คะ หายเร็วๆนะคะ